มา
น็อก ใช่ไหมน็อก
พี่กินดาเซียขาวดาเซียขาว
น็อก
น็อก พี่ดาวพี่กินมันมี
น่าจะหลังรถนี่เว้ยเป็ดน่าจะหลังรถที่พี่มาร์กเว้ย
ไปมัน
เข้ามาในวงกันก่อนครับสำหรับทางฝั่งรีแอคชั่นครับกำลังจะหาทางลงแล้วเฮ้ยลงแบบนี้โอ้โหเกือบล่วงแต่ว่าถ้าโดนกระสุนมานัดหนึ่งน่าจะล่วงแล้วมีเคาะมาทางความตรงหญ้าได้สต็อปพินไปเลยฮะ
เฮ้ย โอ้ ย อุ้ยอุ้ย โอ้โห
โอ้สต็อปพินดาวอยู่ตรงนั้นแล้วใครจะไปชม
น็อก
หมดแล้วเดียว
ไปดูเดี๋ยวนี้
ไอ้บอกขวาออกหมดใช่ป่ะสามารถวิ่งเล่นได้อยู่อย่างเงี้ย
ได้ ไอตัวมันตายแล้ว
โอ้ยเฮียร้านใครสกิลใครไม่ได้เลยวะ
หมดแล้วมันอยู่หมดแล้ว
เออ
วิ่งเล่นฟรีอยู่เพื่อนปล่อยเล่นฟรีนะ
ตีเนี้ย3 ตัว
เราพูดหมดแล้วเออ
หมดแล้ว ไอ้เหี้ยมาร์คหนึ่งไอ้ตรงรถอะกูยิงตายแล้วนะเว้ย
เฮ้ยพี่ตัวอะไร
มีคนอยู่ข้างผมแล้ว มีคนแบบอยู่ข้างแบบข้างไอ้นี่เลยอะ
รอดป่ะพี่
รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่
โอ้ย
ไอ้เนี่ยข้างมาถึงตรงนี้อะมาร์คสามอะมันมีคนรอช้อนอยู่เว้ย
โอเค
รอ
โอ้ยมาได้ลุ้นเลยนะ
เจ็ดแม่เกือบได้ตัดแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้ เห็นแม่งหัวแตกกูยิงโดนแค่นัดเดียวแล้วกูวิ่งเลยไอ้เหี้ย
3G แม่งสึกยังอยู่ในวงเราแม่งไปกดหัวไอ้เหี้ยถนนไม่ได้เดี๋ยวยัดแม่ ถ้าอย่างเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยเป็นหลุมยังเล่นได้อยู่เราต้องอาจจะต้องวนอย่างนี้นะกูว่านะเดานะต้องรอดูวงนี้ว่ะเพื่อน
กลับไปอยู่กับรถก่อนดีกว่า
เออเห็นด้วย
เก็บมาแล้ว airdrop อะ
แค่นี้เจ็บมากเลย กูตอบมาเรื่อยๆเผื่อกูได้น็อกมัน
คนรถข้ามไปอยู่ฝั่งนู้นนะ เปิดแล้ว
ชัปเปอร์ตายหมดแล้วเพื่อนไอตัวที่มันไปตรงเนี้ยคือชัปเปอร์ถูกแล้วโห เมจิกยิงมาชัปเปอร์ตายอ่ะ
มันมีอยู่คนอยู่ตรงหลุมเนี้ยเว้ย 2-3 ตัวเลยนะ
โอ้โหเย็ดแม่มันจะน็อกละ3กูยิงไป 2-3 นัดตลอดเลยมี3 ตัวแน่ๆตรงนั้นอ่ะ
หลุมใช่ไหม
ไอหลุมที่หลุมเบอร์หมุดก็มีแล้วนะหลุมเปอร์เฮ้ยหลุมลำพูนอ่ะ
ลำพูนอะ
เห็นมีทิ้งไว้ตัวหลุมสองตัว
เออใช่ ใช่ใช่เห็นอยู่สแนปดูอยู่
ถนนว่าเป็ดกูว่าเราไปอยู่จากมาสามแล้วตีกลับเข้ามาอย่างงี้ได้ปะวะ
ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
เฮ้ยกูขอถามมาดิหลุมลำพูนอ่ะมันใช่ลำพูนที่หมดหรือเปล่าวะหรือว่ามันคือตัวสุดท้ายที่อยู่ในหลุมปะ
ไม่ใช่ครับลำพูนไปหมดไปแล้ว
โอเค โอเค
พูดเฉยๆว่ามันคือหลุมลำพูน
โอเคมี
โอเค
พี่แต่ว่ามันคือที่
เวลาทั้งหม ด45 วิ เราต้องเริ่มคิดแล้วเว้ยว่าเราจะเล่นยังไงต่อตรงนี้ไม่น่าเล่นได้นะใช่ปะ
ไม่ได้โดนลุมบ้านขึงถ้ามึงไปมาสามมึงจะตีแค่ตีเดียวเอาง่าย
ยัง ไงอ่ะ ไอ้ยังไง ก็ต้องเล่น V B V B
โอเค
ต้องเล่น
ไปกูไปกับมึงไปกูไป
V B
เดี๋ยวเป็ดพี่ได้ไปด้วย
กับมึง
มา
เอามอไซค์ไปไหนวะ
เอาให้ในบ้านนะผมไปมอไซค์ไปเลยไปเลยไปเลย
โอเค โอเค
เนี่ยขึ้นไปตรงนี้ก่อนตรงมาร์กหนึ่งกูมันเป็นหลุม ไปห้องนั้นก่อน
ระวังตัวใกล้โฟกัสด้วยเตรียมไฟเฮ้ย
ไม่มีสโมกแล้วผมว่าต้องตามทีมเอา
ต่อ MiTH เคลื่อนตัวแล้วครับล้อซ้ายยาวซ้ายยาวยาวยุดยาตรงนี้ครับผมไหลมาแบบนี้ยังไงต่อและโดนสเปรย์รับมาแล้วฟูลี่จะเข้าไปได้กับฟูลี่หรือเปล่าวงที่ 6 แบบนี้ด้วยครับผมครับจอลงมาเนินตามมันก่อนซ้ายมือมีเมจิกอีสปอร์ตต้องระวังด้วย high ground สุดๆเป็นหน้าของรีแอคชั่นอีสปอร์ตเลยครับ
โอ้โหตำแหน่งของ Reaction นี่ได้บอกเลยนะครับว่าถ้าวงยังอยู่ในเขาอีกสักนิดนึงเนี่ยพวกเขาน่าจะ
มันอยู่เนินไกลด้วยมันเป็นตุ่นมันเป็นตุ่น
แตกตัวนึงน็อก
เฮ้ย
สวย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 
กูวิ่ง
เดี๋ยวเลย
กูระเบิดไปแล้ว
กูไม่เดือกไม่ทันแล้วมันวิ่งยาวๆมันวิ่ง
สายบนบนหัวกูบนหัวกูบนหัวกู บนหัวเจ็บบนหัวเจ็บบนหัวเจ็บ โดน
ตัวเดียวตัวเดียว
อยู่ปลายสะบนหน้ากูอยู่ปลายสะบนหน้ากู
กูแปดไปสองลูกไอ้โบไหนโบ
เล่นจากซ้าย
เจ็บเหมือนกันกำลังจะโดนไล่มาแต่ฮอนโบย่าโดนเคาะมาจากทางด้านบนครับสต็อปพินมาน็อกฮอนโบย่าไปครับธนวัฒน์ครับกำลังวิ่งมาช้าทางฝั่งเมจิกอีสปอร์ตแล้วตรงนี้กำลังจะชุบมาธนวัฒน์กำเนตมา
เฮ้ย
ข้างๆแล้วตูมแอมล็อกกี้ครับ
โอ้โห
ไปปิดคิวสตีลคิวโนติก้าไปมี damage เกิดขึ้นแล้วตัดสินใจชุบเพื่อนขึ้นมาจนได้สต็อปพินครับได้สไตล์จีไปหนึ่งและดักแมนปาระเบิดมาปิดคิวเช็คซิงไปตรงนี้ครับดักแมนครับเผาลีออนสกิลไปอีกหนึ่งแล้วตอนนี้ครับเหลือแค่โซกเล็กคนเดียวอีกหนึ่งครั้ง
โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ลง
น็อก ใช่มันน็อก
พี่กินดาเสียขาวดาเสียขาว
น็อก
น็อก ชิดเหรอพี่กินไม่มีอยู่ชิด
น่าจะหลังรถนี่เว้ยเป็ดน่าจะหลังรถที่พี่มาร์กเว้ย
ไอบีมีกี่ตัวบี
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
มีตัวเดียวมีตัวเดียวมันฉีกมา
โอเคตามมันเพื่อน
ผมต้องไปเก็บ option มัน
และเป็นดักแมนซ้ำของเข้าก็ออกจากเกมไปหมูสเตย์ไปซ้ำไปทางของอเล็กโอโรวินสันออกจากเกมไปเป็นการธนวัฒน์ทีเอสขึ้นมาจังหวะนี้อาคูณ3สเปย์สายไปคิกข้ามุคาโดตัดน็อกไปเหมือนกันเอาครับ MiTH มาแบบหนักๆเหมือนกันดักแมนเก็บไปแล้ว5คิวครับผมเป็ดล่างทอง
อุ้ยแต่ว่าข้างบนครับข้างบนเนี่ยคือตัวแปรสำคัญเลยนะถ้าวงอ้าวแล้ววงหนีเขาแบบนี้ครับบอกเลยว่าเปิดศึกเข้าไปเที่ยวแบบนี้ระวังตรงลงมานะครับแล้วกลางรุกครับเหลือเลือดแค่นิดเดียวครับบอกเลยว่าอยากให้สแมกดาวจบเร็วๆครับผมไม่อยากทาแป้งครับ
โอ้ต้องบอกเลยว่าวงเฟสที่7แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ MiTH มีเปอร์เซ็นต์ได้แชมป์ค่อนข้างสูงครับพื้นที่การเล่นเป็นเนินเขาต่ำก็จริงครับแต่ว่า Reaction eSport ต้องลงจากเขามาทั้งหมดนะครับผมตรงนี้
สำหรับฝั่ง Reaction ครับกำลังจะหาทางลงแล้วเฮ้ยลงแบบนี้โอ้โหเกือบล่วงแต่ว่าถ้าโดนกระสุนมานัดหนึ่งน่าจะล่วงแล้วมีเคาะมาฮอนโบย่าได้สต็อปพินไปเลยฮะ
เฮ้ย โอ้ ย โอ้ยโอ้ย โอ้โห
โอ้สต็อปพินดาวอยู่ตรงนั้นแล้วใครจะไปชุบได้ครับมันเป็นเขาเปิดแต่ว่ามีคนพยายามจะวิ่งไปเหมือนกันนะแต่ว่าโดนเคาะมาอยู่ครับโอ้ยแล้วดูครับพี่เอสุพัชราสายเรียกเพื่อนแล้วก็กำลังจะขับรถลงมาบอกว่าไปเตะบอลกันไหมครับโอ้โห
โอ้โห เหินฟ้าลงมาจังหวะนี้ยังไงต่อเลยครับผมไหลมารถเบรกแตกมาจังหวะนี้แล้วโรนอนยิงสเปซใส่ทางของสุภชัยล่วงไปตัดชุดบอลกับพี่ปลาเรียบร้อยแอมล็อกกี้เอานอกโซนมาปั๊ม first aid มาไม่ทันต้องวิ่งเข้าวงกันมาก่อนวิ่งเข้าวงกันมาก่อนแล้ววงมันไม่ทันวงโคตรแรงจังหวะนี้มาเซตเดทใส่ก่อนสำหรับสไตล์จีครับแล้วพยายามซ้ำทางของนี่ครับแอมล็อกกี้ออกจากเกมไป
โอ้โหและเรียบร้อยครับพี่เอสุพัชราใสครับผมน็อกบูโซแล้วเหลือไฟนาเล่อีกหนึ่งคนแล้วสไตล์จีครับผมกำลังจะวิ่งมาแล้วขยับเมาส์ซ้ายขวา Ezqelusia ไปน็อกวากิคามูคาวแล้วไม่ไหวกลางลุกมาปิดคิวสไตล์จีเพอร์เพลมูดครับจบอันดับ7ครับ
การเหลือสองคนในไอบี
ใครสมองวะ
มัน
น็อกไปขวาหนึ่งใกล้ตัวใกล้ ตัวใกล้น็อก
ดูไว้ดูไว้
มาผมมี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 อยู่ขอบวงอยู่ขอบวงตรงดาเซียดำ
เออ
นี่คือฟู
พี่เราบอกได้
เออ
ลี่นะ
ไปกูมา support เป็ดดูมุมเป็ด
ไม่ได้เพื่อนมึงชิวเลย
เอายิกเข่าหายนะ ได้คิวได้คิว
สวยพี่กินแสดงว่าใกล้เรามีตัวเดียว
ตายอีกตายอีก
ถ้าบงเขาตายหมดแล้ว ถ้าบงเขา
เหรอ
แต่ยิกเข่ายังไม่หมดนะฟูลี่ยังไม่หมดนะเพื่อน
ตายหมดแล้ว มาสามบีฟูรี่พี่ชัวร์แล้วก็เหลือระนาบนี้หลายตัวระนาบนี้หลายตัว
เฮ้ยกูขอมองหลังขาดไปนึง บอเดี๋ยวกูเดินเช็คหลัง
เมื่อสักครู่นี้ครับสำหรับกลางลุกครับผมยังอยู่ในเกมแล้ววงเฟสที่ 8 อัปเดตไปหาทางด้านของ MiTH รวมถึงกลางลุกนั่นเองครับ FW Sport ยังอยู่ได้นะสำหรับบานาน่าวันโลนอนเหลือคนเดียวเหมือนกันอ่ะ2คนขออภัยครับผมสำหรับฟูรี่ครับ12 คิวไปแล้วครับผมพี่เบนครับ
โอ้โห ต้องขออภัยแทนพี่ชนด้วยนะครับแป้งมันเข้าตาครับคล้ายๆความรักของพี่ชนที่มันเข้าตาปิดตาไปครึ่งหนึ่งนะบานาน่าวันครับกำลังจะรีบมาช่วยปิดคิวกลางลุกให้ผมเร็วๆหน่อยครับผมไม่อยากทาแป้งครับ เฮ้ยแต่ว่า
เอาอะไรครับผมต้องดู
ใครแชมป์อีกทีมหนึ่งนะเอ้ยรอดแล้วดิผมรอดแล้วถ้าเกิดกลางลุกตายก็รอดแล้วฮะ
ใช่ครับแหมเล่นเองชงเองครับผมตรงนี้นักเลงพอนะฮะแล้วมาครับเอ็กซ์คลูซีครับจิกกลับมาที่นี่ครับต้นไม้เช็คบริเวณรากไม้กันก่อนครับ
โอ้โหและ
นักวิจัยสมุนไพรพันธุ์พืชนะครับผมตรงนี้
เดี๋ยวแปลกๆนะวิจัยสมุนไพรผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> โอ้โหเอาวิแล้ว MiTH ครับบอกได้เลยว่าวงถ้ายังเป็น
มองไว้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 
ตัวเดียว ว่าตัวเดียวว่างั้นไอดับบิวอ่ะ
มองจบหน้าเรามองไว้มองไว้
ออกซ้ายออกซ้ายตีกันมาไถ
ไปขวานะ
ตามมีแบบ
ไถซ้ายไถซ้ายเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวแฟดให้เดี๋ยวแฟดให้แฟดยังไงก็โดน
ระวังซ้ายล่างพี่กินอ่ะ
กูเอง
เอสคูลูเซียครับอุ้ยและ MiTH 9 คิวมีปาแฟดไปก่อนครับมีคนหน้าขาวแล้วอุ้ยแล้วกลางลุกครับยังสวนฮอนโบย่าแต่ว่าดักแมนครับ
โอ้ย
ไปปิดคิวบานาน่าวันเอสคูลูเซียครับยังฆ่ากลางลุกไปได้แล้วตอนนี้ครับ
โอ้โห
4-1 ไม่ถือว่าโกงครับเหลือโอ้โหเหลือ PZ Pro คนเดียวแล้วกำลังจะวิ่งมาทาง MiTH แล้วเหมือนกันครับ
อุ้ยต้องบอกเลยว่าเหมือนตาที่แล้วเลยนะพี่เบนครับสำหรับคาเค้นเกมมิ่งครับ โอ้เอาครับตรงนี้ยังไงครับผมไหลมาดักแม่เห็นมาวันนี้สบายใส่เพื่อนเก่าของเราแต่ก่อนเรียบร้อยแล้วเป็น
อุ้ย
MiTH ครับผม12 คิวครับใกล้เลยครับผมตรงนี้
สวย
ไป
ว้าว
แค่นั้นเพื่อน
กี่แต้ม
ได้มาหนึ่ง
กูได้ตัวหนึ่ง
ได้มา3
ได้มา7
เฮ้ยสวย
จริงเหรอเป็ด7 เลยเหรอ
สองเป็น 22
ใช่
เฮียสวยว่ะทุกคนวู้
ว่าดีเซ็ตกลับมาในเกมที่หายไป
เออ สวยเว้ย
เท่ากับ22บวก5 27แต้มเก่งมาก
7
สวยมากสวยมาก
เหรอ
วู้เอาเว้ย
มากเกมนี้
เอาเว้ย2เกมเอาคืนมา
ไอ้เอส